สวัสดีครับ นี่คือ insight News โมเมนต์ใหม่ เฟเดริก ลิซ่ามาแล้ว ไหนใครว่าเขาห่างกัน เล่นเอาแฟนๆของคู่ลิซ่า blackpink และนักธุรกิจหนุ่ม เฟเดริก อาร์โน ถึงกับกรี๊ดลั่น หลังล่าสุดมีโมเมนต์ใหม่ของคู่นี้มาทำให้ใจชื้นเรียบร้อย เหตุจากช่วงพักใหญ่ๆที่ผ่านมา มีกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่ห่างๆกันแล้ว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยมาคอนเฟิร์มสถานะ แต่แฟนๆทั่วโลกก็เชื่อว่าลิซ่าและทายาท แอล วี เอ็ม เอช คบหากันอยู่ โดยวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลิซ่าอัปโหลดวิดีโอ ที่แสดงเบื้องหลังเมื่อเธอได้รับรางวัลจาก Spotify สำหรับเพลง Money ที่มีการสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งในบัญชี Instagram ของเธอ ซึ่งในวิดีโอลิซ่ายิ้มอย่างสดใสและภาคภูมิใจ เมื่อได้รับการรับรองสำหรับความสำเร็จที่น่าประทับใจครั้งนี้ และต่อมาพบว่านักธุรกิจหนุ่มได้มากดไลค์โพสต์ดังกล่าวด้วย ซึ่งความเคลื่อนไหวอย่างไม่คาดคิดคือ ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ต หลายคนเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่โรแมนติกของลิซ่าและเฟเดริกยังคงเป็นไปด้วยดี ไม่ได้ห่างกันอย่างที่มีข่าวลือสะพัดออกมาก่อนหน้านี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ